ตะโกนโยนยืนเนี่ยมัดข้อแล้วก็ดึงมามัดข้อแล้ว ตะโกนโยนยืนไปให้เป็นว่วงไปว่าเป็นว่วงว่วงไปใส่ข้อแล้วก็ดึง
คนไล่ก็บ่ต้อง
อ๋อ บอลมือว่านนี้สาวก็แตะ
คือพวกเอาอย่างพวกใส่อย่างเดียว
เดี๋ยวนี้เนี่ย
เสาก็แตะได้เห็นเสาหลง
แต่ไม่ได้
อารมณ์จะพูดหมาไม่
โอ้ยตัวนี้ตัวเนาะพี่ตัวนั้นก็อยู่ผู้เดียวดูมันยังต้องอยู่
ก่อนก็ออมอยู่ขอนแก่นนะ
ได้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 
เราก็หนาเดี๋ยวผมเปียวนะบดขวดป้ายเลย
เนาะ ก็หอมันปากไล่เนาะ
ยับยับยับเออนั่นน่ะ แล้วนี่มันต้องปั้นแล้วตองเดียว เนี่ย
เอาฟันเลยมึงก็เห่าเนี่ยได้
ทิศ ทิศใหม่ทิศทิศศึกใหม่ กำลังดี
เอากูบอกเอาใส่นี่กูบอกแค่ใส่นี่กูบอก
ดึงเชือกหน่อยฝั่งโน้น พอแล้วบอ พอแล้ว เรื่องราวการทำสะพาน ไม้ไผ่ ลอยน้ำ ที่อ่างผาฮาว วันนี้ก็เข้าวันที่สี่ สามวันที่ผ่านมา มีอุปสรรคบ้างเล็กน้อย วันนี้ ก็น่าจะมีเหมือนกันมีทุกวันแหละ อุปสรรค แต่เราจะผ่านมันไปได้ยังไง เราต้องหาวิธีแก้ไข วิธีป้องกัน ไม่ให้สะพานเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง ก็คือ นำไม้ไผ่ มามัดรวมกันเป็น ท่อน อย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็สอดเข้าตรงใต้ท้อง ใต้ท้องสะพาน ดูวิธีการทำนะครับ
ไม่ ตามมัน
สอดเข้าใต้ท้องสะพาน แล้วก็จะรัดเชือก ทำการรัดเชือก ให้แน่นเพื่อป้องกันการ
พี่เป็นเรือช่วยกันพวกเนี่ยเนาะ
เอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง ตรงนี้ก็จะแก้ปัญหาได้
แบบนี้มันอร่อยมันเนี้ย
เอาบ่
เขามาเลยเด้
อย่างดีแก้ปัญหาได้อย่างดีเลยครับ จะไม่มีปัญหาการ
ก็หุ่นวะ ก็หุ่นหนึ่งแล้ว
เอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง
มันก็อยู่นี่เป็นปี แล้วมันกันตัวบ่ได้
เดี๋ยวบ่
เอาละไป เดี๋ยวเดี๋ยว กลางกันเอ้า เอา อันน่ะ เอา เอามาดิ
จับของน้องได้บ่
เลย เราแม่ห้องน้องเขาเสียไหนน่ะ
อ๋อน้ำจาก จากเทวดา
น้ำจากเทวดา
เอ้า ให้คน
เออให้คนนี้ก่อน
โอ้
ให้ตากล้องก่อน
น้ำน้ำน้ำครับน้ำ น้ำจากธรรมชาติ น้ำทิพย์
น้ำจากสิง
น้ำจากกระบอกไผ่ เดี๋ยวลองดื่มดูดิ รสชาติมัน ออก ยังไง
นะเดี๋ยวนี้ รถอ่อนมาแล้ว รถอ่อนต้องเอาไปนะเอาน้ำน้ำหน้าผม
ช่วงนี้นาลูกบุญว่านาลูกบุญนะ
เราแพ้
โอ้กินน้ำปานะ
ใจเย็นใจเย็น
เยอะ เออ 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 กระจึกกระจึกอยู่คุณนี่เข้มมาเนาะ
ใส่ล็อกดึงเลย
เออใส่ล็อกมืออยู่คุณนี้
อ๋อ อ๋อ โอเค
เนี่ยเขาดึงมือเนี่ยไปมือเนี่ย
วันนี้เดินได้เนาะ
เดินได้สบายมาก
อีกไม่กี่วัน
อีกไม่กี่วันก็
เดี๋ยวถ้าเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ชมอีกทีหนึ่ง เป็นไงวันนี้งานยากไหม เต๋า
มากเลยครับวันนี้ แต่ก็ต้องสำเร็จแน่นอน
<laughs>